สวัสดีครับผม มื้อนี้กับ15มาตก ปรากฏ อยู่ในห้วยครับมื้อนี้มันยังเป็นห้วยนี่ก็ หมองเก่าแล้วครับที่ปล่อยน้ำออกมาจาก ห้วยสมงมื้อนี้รู้สึกว่าน้ำสิขึ้นสูง แต่ว่าก็ สิมาลองเบิ่งว่าสิมีโตบ่มื้อนี้ ถ้าติดตามชมเลยครับว่าสิได้หรือบ่ได้ครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเงียบครับ ตอดไป สองเทือแต่วัดบ่ติดครับ เอาละเอาละครับ <laughs> มา เอาเหยื่อห้ำมาลงครับ ปรากฏบ่กินสัตว์เหยื่อห้ำซะ นี่มาละไปหยังปากกา
บัวครับ
ปลาตะกับปลาสั่งเหยียบนะ มานี่แล้วกินไอ้นั่นอยู่เนี่ยกินใส่เดือนตึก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 อยู่เนี่ย
ใช้เรื่องอื่นบุตร
ปรากฏเงียบครับมื้อนี้ ก็เลยสิเปลี่ยนเป็นเอาห้ำลงครับเพราะว่าร้านลงไปเมื่อกี้นี่ตอดเลยครับ เปลี่ยนเบิ่งเหยื่อห้ำก่อนเหยื่อปรากฏเงียบมื้อนี้ อ้าวบ่อยู่อุตส่าห์มาถ่ายคลิป เปลี่ยนเป็นห้ำแล้วครับ ครับเอาแล้วครับเอาแล้ว
หลุด
โอ้จำ
บ่คิดจะเกี่ยวเลยไม่รอเลย มันเหม็นตัว เอา
โอ้ย อุ้ยใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่ไปยัง ฮะ
มันเหม็นเลย
โอ้ยปลาอันนี้ กระมังบ่ มาฮ่าใส่เบิ้งโชว์เบิ้งกระมัง
เอาไปโทษ ไป
นี่มาแล้วครับกระมังครับ ปลากระมัง
ดูตัวกัน
อีกแล้วครับ หายไปเลย
ติดกระดิ่งแล้ววะ
ติดกระดิ่งบ่
มันต้องดีหมาน โอ้ยแน่ โอ้ยกันลงน้ำอยู่เลย โอ้ยเหม็นเหงื่อจะได้โยนทิ้งไกลไป นี่ครับเป็นแนวเหงื่อ
หอม
โอ้ย สิบอกแบบนี้
สายเหม็นเนาะ
ไม่มีขี่นี่โอ้ย
สายเหม็นเนาะ ปลายังตอดจังสัน
เดี๋ยวนี้คือจังขี้ดิ
เอา
โอ้บติดบติด นี่ล่าเลยเลยครับไปโอ้ ปลาลูกเป็น
รุดหมดเลย
ไอ้เหี้ยสาโทเนาะบ่แหลมบ่ ขอถึงสาโทจังหน่อยละ เดี๋ยวกระปุก มันยังวนเวียนเลย
เอาไส้เดือนเกี่ยวไว้หลังหนึ่งครับ ติดปลาขะแยงแต่ว่าปลายังกินบ่ฮู้ น่าจะเป็นตะภาพครับเนี่ย มันกัดกินใส่ครับตะภาพครับ ตะภาพกิน ปลาจนตายเลยครับ กินแบบกินบ่ดึงครับกินแบบเงียบๆตะภาพกัดกินครับเนี่ย เอาไส้เดือนไว้ตรงนั้น นั่น
อยู่แล้วอยู่แล้ว
นั่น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 
อยู่แล้วโอ้ยสิทธิ์กับสีแดงปวดเว้ย
โอ้ย เบ็ดนี่ยังวะ บ่แม่นเบ็ดไอ้นี่มันอันนี้นะ
โอ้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 ยปากฉีกไปแล้ว
เบ็ดมันลูกที่จังมันบ่อยู่แหมไอ้นี่มันแหม
โอ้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 ยอยู่บนนั่น
ไอ้นั่นมันน่ะ จัก อยู่อยู่บ่
โอ้อยู่เรียนปานอยู่กัน เฮ้ย นี่ครับเอ้ยติดจนกลางรุด
กระมังครับกระมังไม้ครับ เอาสิตีลำบากครับ ก่อไผ่หลายครับ ต้องหา ต้องเอา ก่อไผ่หลายข้างล่างก็ไม้หลายครับต้องตีถือหมอง แต่ว่าสั่นติดไม้เต็มเลยครับ อ่าน เอา อยู่แล้วอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว อยู่อีกแล้ว
แม่นบ่บ่แม่นมั้ง เฮ้ยนี่
บ่อยู่
บ่อยู่ ผิดแล้ว โอ
โอ้ย้นี่บ่แม่น
ยเอาอีกแล้วกระดิ่งข่อยไปได้นอน
ไอ้นี่มันหลุดนี่
หมุนเลย โอ้มีคนดีคนไม้ก่อน เออนั่นละ นั่นละนั่นละ เอาไปหมดนั่นเลย
ก็ สิกลับแล้วครับเพราะว่ายังบ่ทันได้กินข้าวเช้า
มาร่วมนะ
หิวข้าวสิกลับไปกินข้าวเช้าก่อนครับมื้อนี้ก็ถือว่าบ่แห้วครับก็พอได้อยู่ครับแต่ว่าก็มีแต่ปลากระมัง ในแต่ปลากระมังมาเบิ่งผลงานครับ นี่ครับ กระมัง นี่ปลากระมังครับ นี่จักโต หกโต ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ ต่อไปก็ว่า ถ้าเบิ่งว่าสิพาไปตกปลาอยู่ไสอีกบ่เนี่ย ก็หาหม่องอยู่ตอนนี้